สบายดีพี่น้องเบิ่งสภาพ คือคนบ้าค่ะ มาพี่น้อง พอของดีอยู่บ่ว่าบ่ดีปานใดเนาะก็พอได้กินย้อน มาขุดจิหล่อพี่น้องมาขุดจิหล่อคือเก่านี่แหละนี่เสียมของอยู่แอว <laughs> ถ่ายเบิ่งบ่ได้พี่น้อง นี่มาฮอดนี่สมัยปอมาพอเฮ็ดปวกไก่น้อยพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะ นี่ โอ้ยน้ำดีแต่บ่เหยียบเนาะสูงขนาด อ้าตัวอีพ่ออีแม่กู เปิดยางออกยางเข้าอยู่ได้พี่น้อง ในดอนน่ะก็มีคือกันพี่น้องแต่ว่ามีคนเก็บเอาแล้วแต่ว่าเพิ่นเก็บเอาบ่ได้หลายเนาะเพิ่นเก็บเอาหน่อยหนึ่งสามังปอก็เลยสิมาเก็บเอาต่อเพราะว่ามันยังหลายอยู่พี่น้องผู้เสียดายเนาะ เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง พูนผู้ แต่เสียดายพี่น้องบ่ได้ถือ <laughs> ขาตั้งกล้องมามันยุ่งมันยากเพราะว่ามันยุ่งยากกับการที่เฮาถ่ายคลิปทางสิขุดแมงจิหล่อนำเนาะ มาพี่น้องมาเก็บนำกัน บ่ฮู้สิตั้งกล้องอะไรพี่น้องเอ้ย <laughs> ขากล้องจะเป็น ใส่กระทงน้อยพี่น้อง บ่เห็นก็อย่าว่ากันเด้อ พี่น้องเอ้ย จำเป็นอีหลี ได้ยินแต่เสียงคนเนาะ เขาน่าจะมาขุดมันจิหล่อแหละ บูดแต่คนเนาะ เก็บไปอุ จิกขาไปเลยเด้อพี่น้อง เจ้าหน้าที่ดินที่ถือล่างยาก ต้องเอาออกตอนเด็ดตอนเก็บเลย เอาไปอุกินพี่น้อง เห็นแต่ฮอยเขาเก็บเอา เฮาก็สิเก็บเอาพี่น้อง เบิ่งแหน่ เก็บยากขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs> เก็บข้างเดียวเก็บยาก สองข้างไคแน่ ข้างหนึ่งหยิก ข้างหนึ่งจับดอก มันออกยายพี่น้อง พุ้น พุ้น บ่ถึงบ่ยายออกเนาะ เดี๋ยวเก็บก่อนพี่น้อง แฮ่งเสียเวลาไปหลายเนาะ แฮ่งสิบ่ได้เมือกินข้าวจักเทื่อเด้นี่ เดี๋ยวขอโตเก็บก่อนพี่น้อง ฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ได้น้อยเดียวเห็ดก็ได้ที่เก็บเนาะ พออุ้ยน้อยหนึ่ง จน 3 โมงแลงเนาะ มาฮอดเถียงนา 3 โมงแลง มาพี่น้องกินข้าวกับซุปหน่อไม้ นี่ บ่มีผัก กินกับ กินแกล้ม กินข้าวแล้วก็จั่งสิไปนับแมงจิหล่อ 3 โมงปลาย คุณยายจนโทรนำพี่น้อง คุณยายจนโทรนำ <laughs> หิวข้าวอยู่แต่ก็อดเอาเนาะ อยากได้แมงจิหล่อ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนพี่น้อง แล้วจั่งไปนับแมงจิหล่อกันเนาะ ได้เท่าใดมื้อนี้ <laughs> เมื่อยค่ะ มานับแมงจีหล่อกันต่อพี่น้อง นักอยู่ได้เหมือน มื้อนี้นักอยู่ ไปตั้งแต่เช้าเนาะ กับบ่เช้าประมาณ9 โมง 10 โมงนี่แหละ 9 โมง 10 โมง โอ้ แต่ว่าแนมเห็นแมงจีหล่ออยู่มื้อนี้ สอง สี่ หก แปด 11 13 3 15 18 20 23 26 7 29 30 31 33 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 51 99 100 หากะได้ 100 โตพี่น้อง บ่ได้ มันเต็มของ มันแล่นออก <laughs> หากะได้ 100 หากะได้ 101 เนาะพี่น้อง นับใหม่บัดนี้ สอง สี่ หก 47 48 49 50 เฮาก็ได้ 150 โต 99 อีกตัวเดียวเท่านั้น 100 เป็น 200 พี่น้อง 200 โตพอดี ก็ยังเหลืออยู่ สับก็หลายอีหลีเด้ ประมาณ 30 โตได้มั้ง ยังอะหยะอยู่ มื้อนี้ได้ 200 โตเนาะ เป็นเงินเท่าไหร่วะ มันต้อง เป็นเงินก็บ่ฮอดแสน 150 ก็ได้ 50,000 150 150 โตค่ะ ได้ 50,000 กีบ 50 60 ขาดอีก 10 โต ขาดอีก 10 โต พอดีเป็น 170 170 พี่น้อง มันต้อง 210 จั่งสิได้ร้อย เอ้ย จั่งสิได้เงิน 70,000 จิหล่อ ผูกนักคือ <laughs> เสียดายเด้พี่น้อง ขั่วกินบ่ดีกว่าบ่เนาะ หากะสิได้เงิน 100 เพราะว่าเงินมันขึ้นกะสิประมาณได้เงิน 100 บาทพี่น้อง ขายจิหล่อ 210 โตได้เงิน 100 บาท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไป อันอินไปทางใด เจ็ด แปด เก้า อีกโตเดียวเท่านั้น นี่ 10 ได้เงิน 70,000 กีบ เป็นเงินบาทกะ 100 บาท ขุดแต่เช้ายันค่ำพี่น้อง ได้เงิน 100 บาท โอ้ย เป็นตาเมื่อย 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 <sighs> ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ได้เงิน 100 มื้อนี้ จิหล่อเต็มของ เบิ่งแน่ ส่องไปเฮ็ดอาหยาอยู่ มีแต่จิหล่อ หนักคึก ภารกิจมื้อนี้ก็ส่ำนี้พี่น้องนะ